สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางดันลอป สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลยพ่นสีดุมกันสนมกันสนิมให้ลูกค้านะคะ นี่
ถ้ามันเป็นดำเงากับดำด้านเนี่ยสองล่าง ใส่เอา
ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสอง ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยวันนี้ลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดนะคะ มาจัดล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ พร้อมยางสวยๆนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ
ไปเลย
งบก็ถึงก็สิได้ไปหาหมอเพิ่มตัวคันได้ของ
<laughs>
อันเบิดเบิด
สวยมากๆเลยจ้า ล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ พร้อมยางสวยๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยจ้า นี่ เอฟ ซี จากช่องทาง YouTube นะคะ ลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า